สวัสดีครับ แอดมินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักหวยเด็ด Channel นะครับ ช่อง YouTube ที่จะรวบรวมแนวทางชุดตัวเลข เลขเด่นหวยดัง จากสำนักต่างๆ เพจต่างๆ ในโลกโซเชียลที่น่าสนใจ รวบรวมมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม และใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ในการนำไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ
ครับแอดมินก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรักหวยเด็ด Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องของชุดตัวเลขต่างๆนะครับของสำนักต่างๆที่ได้เริ่มทยอยปล่อยกันออกมาแล้วนะครับ จะมี ชุดตัวเลขไหนที่น่าสนใจนะฮะเราก็ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ EP แรกคลิปนี้นะครับ มาดู ตัวเลขของแอดมินท่านแรกเลยนะครับก็เป็นแอดมิน บ้านไผ่เมืองพลนะครับซึ่งก็ต้องบอก FC ทั้งหลายนะครับว่าเจ้านี้นะฮะบ้านไผ่เมืองพลเนี่ยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าตรงๆนะฮะในชุดตัวเลขที่ปล่อยออกมาวันที่ ในงวดของวันที่16นะครับ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีชุดตัวเลขอยู่ที่64 65 68 69แล้วก็74 75 78 79ซึ่งตัวเลข79เนี่ยนะครับในงวดที่แล้วเนี่ยก็จะไป เข้านะครับ2ตัวบนนะครับไม่ต้องกลับด้วยนะครับ ในส่วนของ งวดนี้นะฮะ วันที่1มิถุนายนนะครับปี64ที่จะถึงนี้นะครับปล่อยออกมาแล้วครับสำหรับแอดมินบ้านไผ่เมืองพลนะครับแล้วก็จะมีคอมเมนต์อยู่ข้างบนในรูปนี้นะครับว่า เขาสิหาว่าลอกการบ้านเขานะครับลงโลดผิดถูกแล้วแต่วาสนาด้วยครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับก็ปล่อยออกมานะครับมีชุดตัวเลขเราก็มาดูกันนะครับก็จะมี31 32 35 36 41 42 45 46นะครับท่านไหนที่ติดตามนะครับรอคอยชุดตัวเลขของแอดมินบ้านไผ่เมืองพลเนี่ยก็จะสมใจนะครับก็รีบๆไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะฮะสำหรับใครที่ติดตามสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของบ้านไผ่เมืองพลนะฮะก่อนที่จะ ไปดูท่านอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับ capture หน้าจอไว้เลยนะครับบิลนี้นะมีเปรียบเทียบให้ด้วย มาถึงแอดมินเจ้าประจำเจ้าดังเจ้าเก่านะครับของ ช่องเรานะฮะซึ่งก็จะมีข้อมูลทุกงวดเลยนะครับนั่นก็คือแอดมินกุยเซาะกราวนั่นเองนะครับงวดที่แล้วนี่ปังปังมากนะฮะใครตามตัวเลขที่เข้าก็จะเป็นตัวเลขเลข2ตัวนะฮะ41กับ97ซึ่ง41เนี่ยไปออกเลขล่างเป็นตัวกลับนะครับ14แล้วก็97นี่ไปออก79ตัวบนนะครับ งวดนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับชุดตัวเลขของกรุยเซาะกราวนะครับงวดวันที่1มิถุนายน2564นะครับชุด3ตัว2ตัวนะฮะก็จะมี471นะครับ2ตัวก็เป็น71 417 2ตัวก็เป็น17นะครับ954นะครับ54 2ตัวแล้วก็237ก็มี37 2ตัว739 2ตัวก็เป็น39 874 2ตัวก็เป็น74 742นะครับ2ตัวก็เป็น42 822นะครับ2ตัวก็เป็น22แล้วก็946นะครับ2ตัวก็เป็น46แล้วก็มี ดอกจันพิเศษด้วยข้างล่างนะครับก็จะมีชุดตัวเลขก็คือ729เขาจะเน้นที่729นะฮะสงสัยแอดมินกุยเซาะกาวนี่ชอบ729นะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาที่สังเกตดู จะไปออก ในชุดที่ไม่เด่นมากกว่านะยังไงก็ใครๆที่เป็นแฟนกุยเซาะกาวเนี่ยรบกวนเลยครับตอนนี้นะครับ capture หน้าจอเอาไว้เลยนะฮะ มาถึงแอดมินท่านถัดมาครับ งวดที่แล้วนะครับสำหรับแอดหนุ่ยนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยปล่อย9บนตัวเดียวนะครับเป็นเลขเด่นของเขานะฮะ ก็ถือว่าเข้านะครับ9มันจะไปออก ที่หลักหน่วยนะครับสำหรับงวดที่แล้วที่ออก79นะครับสำหรับงวดนี้ชุดตัวเลขก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับบนตัวเดียวของแอดหนุ่ยงวดนี้1มิถุนายน2564ก็ให้7มานะครับ7ตัวเดียว ส่วนในชุด7หลักร้อยบนเนี่ยนะครับก็ปล่อยออกมาแล้วครับมี705 706 708 709 715 716 718 719 725 726 728 729แล้วก็ตัด2ตัวบนมาให้ด้วยนะครับเป็น มีทั้งมี05 06 08 09 15 16 18 9 25 26 28 29สำหรับใครที่เป็นแฟนแอดหนุ่ยนะครับ ก็เขาเน้นมาที่ 7 บนนะฮะใครที่เป็นแฟน แอดหนุ่มนะครับหรือว่าใครที่สามารถที่จะตัดเลขได้หรือว่าหาตัวเด่นหาตัวดับเนี่ยนะครับก็ลองเอาชุด2ตัวนี้ไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็นำไปลงทุนนะครับซื้อสลากกินแบ่งนะครับรีบๆนะครับช่วงนี้แฟนพันธุ์แท้แอดหนุ่ยนะครับรบกวน แคปหน้าจอเลยนะครับ มาดูแอดมินท่านถัดมาครับ แอด10หน่วยล่างนะฮะ สำหรับงวดที่แล้วในซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็ ให้เด่นมี2ตัวนะครับมีเลข4กับเลข7ปรากฏว่าเลข4ก็ไปออกที่หลักหน่วยเลขล่างนะครับ สำหรับงวดนี้นะฮะ ก็มาแล้วด้านขวามือนะครับ ก็ให้มามี2ตัวเช่นเคยนะครับเป็นเลข7กับเลข0นะครับใครที่ สนใจนะครับหรือพิจารณาก็ลองจับคู่กันเองนะครับสำหรับแอด10หน่วยล่างนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับใครที่สนใจชุดนี้ มาแล้วครับสำหรับ แอดมินท่านนี้นะฮะเป็นแอดมินเจ้าประจำของ ทางช่องเราเหมือนกันนะครับสำหรับแอดคนคอหวยนะครับงวดที่แล้วก็น่าเสียดายครับหลุดไปนะครับแต่ว่างวดก่อนหน้านี้ก็เข้านะสำหรับคนคอหวยงวดนี้นะครับงวดวันที่1มิถุนายนเนี่ยก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงวันที่ให้ด้วยนะครับว่าปล่อยวันที่เท่าไหร่ปล่อยวันที่16นะครับ วันหวยออกพอดีเลยเวลา 4 ทุ่มตรง แล้วก็เขียนไว้ว่าชุดแก้มือนะครับมาดูว่าชุดแก้มือของคนคอหวยนี่มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับเริ่มจากบนสุดเลยครับ ก็ให้มาที่วิ่ง3ตัวเดียวนะครับแล้วก็มีเด่นอยู่ ให้มานะครับ2ตัวนี้ก็จะมี53 52 51นะครับ7 3 7 2 7 1 9 3 9 2 9 1แล้วก็มีวงกลมไว้ที่43กับ83นะครับ ก็เป็นชุดแก้มือของแอดคนคอหวยนะครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นธรรมดานะฮะ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของคนคอหวยนี่ก็รบกวนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับชุดตัวเลขชุดนี้วันที่1มิถุนายนนะครับชุดแก้มือ มาดูชุดตัวเลขของแอดระเด่นกันนะครับก็แอดระเด่นเนี่ยนะครับเขาจะให้เลขดับมานะครับงวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วขวามือนะครับเขาให้ดับอยู่ที่เลข5กับเลข0นะครับปรากฏว่า ก็ไม่มานะฮะ เลข5กับเลข0ไม่มาจริงๆนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ1มิถุนา64ก็ให้มาดับล่างนะครับเลข6กับเลข2นะครับใครที่มองหาเลขดับเพื่อลดต้นทุนอยู่นะครับก็ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแอดระเด่นเนี่ยก็ตัดเลข6กับเลข2ไปได้เลยนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะฮะ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับรัฐบาล1มิถุนา64นะครับ งวดที่แล้วนะครับเป็นสถิติเก่านะครับโอ้โหให้มาถูกนะครับ บนเนี่ยให้มา4ชุดนะครับมี357 359 397แล้วก็597นะครับก็ปรากฏว่าไปเข้าโต๊ดนะครับ ไปเข้าโต๊ดบนนะครับ597นะครับเพราะว่าหวยมันออก579นั่นเองก็เข้าโต๊ด งวดนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับชุดตัวเลขชุดใหม่สำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับก็จะมี468 480 460และก็680นะครับสำหรับใครที่ เป็นคอโต๊ดนะคอหวยโต๊ดนะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจแอดมินท่านนี้ครับ มาดูแอดมินท่านนี้ครับแอดหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับชุดตัวเลขที่ให้งวดที่แล้วนะครับทางแอดหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับก็ให้เด่นที่9นะครับก็จะมี91 92 93 94แล้วก็เด่น03นะครับ95 96 97 98 99 90นะครับแล้วก็ มีให้3ตัวตรงๆด้วยนะโอ้โห นะครับ อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้โพสต์ไม่ได้ตามนะครับเจ้านี้นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับก็ไม่ได้นำมาเสนอให้ทางช่องได้ดูนะครับ แต่ก็จะเป็นข้อมูลในโซเชียลนะครับเขาโพสต์มานะครับ ก็ให้ถูกตรงๆเลยสำหรับแอดหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะครับผลออกมา579จริงๆนะครับสำหรับ3ตัว รวยกันนะครับใครตามทำไมเราไม่เห็นเนาะ ถ้าเห็นนี่ก็ ป่านนี้ก็รวยแล้วนะ สำหรับชุดตัวเลขใหม่นะครับก็ให้มาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ก็คือให้เลข5มานะครับแล้วก็เลขนอกเป็นเลข3สำหรับชุดตัวเลขจับคู่ไปให้ก็จะมี5 4 5 5แล้วก็วงเล็บ5 6 5 3นะครับ57 58 59 50 51 52นะครับแล้วก็เลข3ตัว ให้มาอยู่ที่568นะครับลองดูนะฮะแอดมินก็จะหา3ตัวให้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เผื่อได้ลุ้นเผื่อได้ลุ้นนะเลขไม่เยอะด้วยนะครับเอาที่วงกลมนี่แหละนะ ครับสำหรับใครสนใจนะครับแอดหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับ แอดมินลือลั่นจริงๆครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับชุดก่อนตัดงวดที่แล้วก็น่าเสียดายครับที่หลุดไปนะครับ บินนี้นะครับบินชุดพวกนี้เนี่ยชุดตัวเลขพวกนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลขที่แอดลือลั่นเนี่ยเขาคัดมานะครับคัดมาไว้เยอะๆนะครับก่อนที่จะตัดนะครับเป็นชุดก่อนตัดนั่นเองนะครับงวดนี้ ก็ให้มาแล้วครับเป็นชุดแก้มือนะฮะล่างเน้นๆจะมี13 14 16 17 43 24 26 47 53 54 56 57 63 64 66 67 16 ชุดนะครับเขาจะมีปล่อยมาเรื่อยๆนะครับสำหรับแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะครับก็จะมีปล่อยมาทั้งมี3หางมี6หางนะครับต้องลองดูแต่ว่าเขาจะปล่อยชุดเต็มมาก่อนนะครับก็ใครที่มีความสามารถตัดหวยหรือว่าชอบตัดหวยนะเอาชุดนี้ไปตัดลองดูนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับก็จะเป็นบินหวยนะฮะบินหวยประจำวันที่1มิถุนายนเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็ให้เด่นมาที่เลข6และก็รองมาที่เลข8นะครับชุด3ตัวก็จะมี961 981 984 985 764 765 286 214นะครับชุด2ตัวนะครับก็จะมี6 1 6 5 8 4 8 6 8 5 1 6 8 1 6 4 6 8 4 8 1 4แล้วก็18นะครับแล้วก็จะมีคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับว่าระวังเบิ้ลหามนะครับ6 4 4 2 8 8นะครับมี 2 2 4 4 6 6 8 8 ระวังเบิ้ลนะครับลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับใครที่มีเลขเด่นเลขดับเป็นของตัวเองนะครับลองเอาชุดนี้ไปพิจารณาควบคู่กันดูนะครับมาถึงแอดมินท่านนี้ฮะชุดตัวเลขของแอดเขยบุรีรัมย์ในงวดวันที่1มิถุนายน64นะครับ มีเลขเด่นมี8มี4มี2มี9นะครับที่จับคู่ให้เนี่ยเขาก็จะ จับคู่มาให้มี29 9หนักล่างนะฮะคุณผู้ชม29หนักล่างนะครับแล้วก็42บน89บนนะครับ3ตัวก็จะมี842 642แล้วก็429นะครับสำหรับชุดตัวเลขของแอดเขยบุรีรัมย์ลงวันที่ 15/5/64 นะครับลงวันหวยออกพอดีเลยสำหรับบินในงวดที่แล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลนะฮะต้องขออภัยด้วยสำหรับเขยบุรีรัมย์นะครับ มาถึงแอดมินท่านถัดไปครับแอดต้องนะครับ ก็ปล่อยออกมาสำหรับชุดตัวเลขของวันที่1มิถุนายน64นะครับก็จะมี ชุดตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ8 7 8 9 8 4 9 4นะครับ7 4 6 4 5 4แล้วก็3 4นะครับ ล่างเนี่ย เขา ให้เด่นที่4นะครับ สำหรับใครที่ สนใจชุดนี้ก็ ลองแคปหน้าจอลองลุ้นกันดูจะออกหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับ เจ้าประจำของช่องเราเหมือนกันนะครับสำหรับชุดข้อมูลของแพนแพนพารวยนี่เขาจะมีสูตรอยู่หลายสูตรนะครับ สูตร2ตัวล่างนะครับอันนี้เป็นสูตร2ตัวล่างก็จะให้มาอยู่ที่ ได้เลขเด่นที่อยู่ที่0นะครับ ให้เน้นอยู่ที่20กับ60สำหรับใครที่ อยากดูคลิปนะครับผมก็ได้ปล่อยของคลิปของแพนแพนพารวยไปแล้วนะครับสำหรับชุดเต็มนะครับมีตัวเลขไหนบ้างลองเข้าไปดูนะครับลองย้อนไปดูคลิปของแพนแพนพารวยนะครับในงวดวันที่1มิถุนายน64นี้นะครับ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับแอดหวังนั่นเองนะครับก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับชุดตัวเลขของงวดวันที่1มิถุนายน2564นะครับไปดูงวดที่แล้วกันเลยนะครับงวดที่แล้วก็ให้มาที่เด่น4นะครับแล้วก็จับคู่ให้ก็จะมี8 4 0 4 9 4แล้วก็14ปรากฏว่าเข้านะฮะชุดตัวเลขของแอดหวังงวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้ก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี เลขเด่นมีเลข1กับ4นะครับส่วนที่จับคู่มาให้เนี่ยก็จะมี18 19 48แล้วก็49ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแอดหวังก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นกันนะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้เลยนะครับสำหรับชุดตัวเลขของแอดหวังนะครับ มาถึงแอดมินท่านนี้ครับสอเมืองชัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอดมินที่ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าประจำของช่องเราเลยนะครับงวดที่แล้วก็ปรากฏว่าให้หลุดไปนะครับสำหรับแอดมินสอเมืองชัยนะครับงวดที่แล้วให้หน่วยล่างเป็น8นะฮะ ก็หลุดไปสำหรับงวดนี้ครับแก้มือนะครับก็ปล่อยตัวเลขออกมาแล้วนะครับสำหรับหน่วยล่างนะครับ มีเลขตัวเดียวครับสำหรับสอเมืองชัยก็หน่วยล่างก็ปล่อยมาเป็นเลข0นะครับเด่นที่0นะฮะลองพิจารณากันดูนะครับงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าสำหรับสอเมืองชัย ก็ทุกตัวเลขครับเป็นแค่แนวทางใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับไม่มีใคร สามารถรู้ได้นะครับว่าแต่ละ งวดเนี่ยเลขมันจะออกอะไรนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจและใช้ข้อมูลความน่าจะเป็นประกอบในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆหรือว่าชุดตัวเลขไหนอัปเดตมาของแต่ละแอดมินแต่ละเจ้าเนี่ยก็ จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ